นะก็คือโคสกะเทวดาเป็น เทวดาเนี่ยเพราะฉะนั้น การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ของคน ของในโลกเราเนี่ย มันมีหลายแบบแม้แต่พืชอันเดียว แต่ไปอยู่ต่างที่ก็เหมือนมันก็ต่างกัน ไม่ต้องอื่นไกลเราดูพวกหนูกันเนี่ย ใช่ปะ เราก็เกิดที่บ้านเราที่นู่น พอเรามาอยู่ที่นี่ ความเปลี่ยนแปลงสรีระมันไม่เท่าไหร่ แต่ว่า อุปนิสัยปัจจัยมันก็เปลี่ยน เพราะเราต้องรู้จักให้เข้ากับเรื่องเข้ากับสิ่งที่เราอยู่ ใช่ไหมมันก็เปลี่ยนแล้วนะ มันก็เปลี่ยน แต่พอเรากลับไปที่บ้านเราก็รำคาญนะเพราะพวกนั้นมันยังไม่เปลี่ยน <laughs> ใช่ไหมบางทีเราก็รำคาญใช่ไหม เพราะอันนี้แหละหนูนี่ ฉัน เอาส้มโอ ไปปลูกที่วัดฟลอริดา ส้มโอเนี่ยมันมันหวานนะหนู
ฟลอริ
แตง
ฟลอริดาหลวงตาไปฟลอริดาบ่อยเหรอคะพอดีอะไรลูกพี่ลูกน้อง
เออ ขาวแตงกวา
อ๋อ
ฉันเอาไปปลูกไว้ที่วัดขาวแตงกวา
อ๋อ
มันอร่อยนะ
ค่ะ
ที่บ้านเราอะ
ใช่ค่ะ
ไปปลูกแล้วออกลูกเปรี้ยว
อ้าว
แล้วก็เป็นข้าวสารเลย เป็นข้าวสาร
เปลี่ยนสถานที่
เออ เพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่คนเลยหรอกผลไม้ยังเปลี่ยนเลย
ยังเปลี่ยน
ยังเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต่างๆกันที่เกิดของมัน มันก็อย่าอยู่เพราะฉะนั้นเรา เราอย่าได้ประมาทกับชีวิตเราเนี่ยเราต้องทำความดีเอาไว้เพราะเรา เราที่มีเสวยสุขอยู่ปัจจุบันนี้ ก็อาศัยผลผลบุญที่เราทำมาในชาติก่อน และชาตินี้เราทำอีก ชาติต่อไปเราก็ไปปฏิสนธิแล้วก็ได้ดีอีก เพราะนั้นเราไม่เราไม่อยากลำบากเราก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เหมือนกับคนที่เขาเหมือนคือคือการการที่เราตายนี่เป็นเรื่องธรรมดาอย่างหนูทุกคนอย่างฉันก็ใครก็แล้วแต่ก็ตายไปแล้วเขาก็เผาหมด ใช่ไหมไอ้สภาพเดิมของเราก็หมดแล้ว แต่มันยังมีปฏิสนธิ วิญญาณที่จะต้องไปปฏิสนธิ มันในนั้น ในสมัยพุทธกาล จะมามีบ้านอยู่บ้านหนึ่ง อยู่ที่ประตูเมืองราชคฤห์ คนนี้เขาอยู่กัน ในประตูเมืองราชคฤห์เนี่ยก็ ไอ้เมืองราชคฤห์นี่ คนในเมืองเขาตายแล้วเขาไม่ให้เผา ก็ไม่ให้เผา ก็ต้องให้เอาออกไปเผานอกเมือง ที่แกอยู่ประตูเมืองใกล้ๆประตูเมืองเห็นทุกวันแหละ วันหนึ่งหลายๆศพ เพราะคนในเมืองก็ก็ตายก็เอาออกหลายๆศพ ทีนี้แกก็ไปฟังเทศน์กับพระพุทธเจ้า พาครอบครัวไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้าที่ที่เวฬุวันเนี่ย แกก็มันมีธรรมมีธรรมะ วันหนึ่ง แกออกไปไถนา กับลูกชาย ไปไถนาก็ลูกชายลูกชายก็มีครอบครัวแล้ว ทีพอไปไถนาก็ พอพักไถนี่ ไอ้ภรรยาก็จะต้องเอาอาหารไปเลี้ยงไปให้กิน <coughs> ตอน พักกันแหละ ทีนี้ ลูกชายแกก็ไปแต่ง แต่งไอ้ จอมปลวก ไปแต่งจอมปลวกมันรกกันหนูจอมปลวกมันรก
ค่ะ
ที่อินเดียงูเห่ามันเยอะนะ ทีนี้มันไปไปเหยียบเอางูเห่าที่จอมปลวกเนี่ย
ค่ะ
งูเห่าก็กัด กัดมันก็ตกใจก็ล้มลงไป ล้มก็ไปทับไอ้ไอ้ตัวไปทับงูเห่า งูเห่ามันก็ยิ่งกัด กัด <coughs> มันก็ตายคนก็ตาย นี่พ่อก็ได้ยินเสียงลูกร้องก็ไปดูออก ลูกถูกงูกัดตายแล้วก็ ก็เอาศพลูกมาวางไว้ที่สมควร แล้วก็ มีเด็กคนนึงเดินผ่านไป จะไปทางบ้านแกนะแกก็เลยบอกว่าเออ หนู ไปถึงบ้านลุงนะ ช่วยไปบอกภรรยาลุงด้วยบอกว่าวันนี้ให้เอาอาหารมาเพียงอันเดียวเพียงคนเดียว แล้วก็ให้แต่งตัวแบบนี้เอาดอกไม้เอาของหอมแบบนี้แบบนี้มา ด้วย ให้บอกครอบครัวทั้งหมด ทีนี้แกก็ บอกแล้วลูกชายก็ไป ไปถึงก็เรียก ป้าบ้านนี้บ้านลุงสุตนะใช่เปล่า ก็บอกว่าใช่ เออทำไมล่ะหลานว่าอ๋อ ลุงสุตนะบอกว่า ให้ ป้าเอา แต่งตัวแบบนี้ แล้วเอาอาหารไปอย่างเดียว แล้วเอาดอกไม้ของหอมไปด้วยแล้วให้ไปทั้งบ้าน ไอ้ป้าก็ คือไอ้เครื่องแต่งแบบนี้หมายถึงไปในงานศพก็รู้ ทีนี้แกก็สงสัย สงสัยก็นึกว่าต้องเป็นเหตุอะไรขึ้นแล้วแต่ไม่สงสัยเรื่องพ่อเพราะว่าพ่อเป็นผู้สั่ง
ค่ะ
ก็แบบนี้ก็เลยไป ไปกัน พอไปถึงแกก็นั่งอยู่นั่งข้างศพลูกชาย แล้วก็บอกว่าไอ้หนูเราเนี่ยถูกงูมันกัดตาย ทีนี้ฉันก็เอาศพมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ ฉันจะกินข้าว ให้พวกเธอทั้งหมดเนี่ยไปเอาไม้มาตั้งกองกองกองแล้วก็ยกศพขึ้น วางบน บนกองไม้นะเออแล้วก็ เราจะได้ทำการเผากัน แกก็กินข้าวพวกนั้นก็ไปจัด พอสัตว์เรียบร้อยแล้วก็เตรียมจะเผากันเลย ก็จะมีคนแก่คนหนึ่งเดินผ่านมา เอ่อถามว่า เออนี่พวก คุณจะทำอะไรกัน บอกว่ากำลังจะเผาศพ ไอ้ก็บอกว่าอย่างนั้นคนที่คุณจะเผาแสดงว่าเป็นคนร้าย ถึงต้องเผา ก็บอกไม่ใช่เป็นลูกชายเขาเอง เออแสดงว่าลูกชายคุณก็เออคุณไม่ชอบ คือคงดื้อคงเกเรอะไรเนี่ยถึงเผา บอกไม่ ลูกชายเขาดีมากๆแต่ลูกชายถูกงูกัดตาย เออแล้วทำไมท่านไม่ร้องไห้ล่ะ ก็บอกว่า ผมก็คิดเหมือนอย่างที่ท่านถาม แต่ผมคิดว่า ถ้าผมร้องไห้แล้วไอ้น้ำตาที่ผมร้องไห้เนี่ยกลายเป็นน้ำทิพย์ เอามาชโลมตัวลูกชาย ของฉันฟื้น ฉันก็ยินดีจะร้อง
อืม
แล้วยินดีที่จะร้องแม้แต่น้ำตาจะเป็นสายเลือดก็ยินดี ถ้ามันมันจะฟื้น แต่ที่ฉันไม่ร้องเพราะว่า ลูกชายชายลูกชายฉันที่ตายแล้วเนี่ย แม้แต่เขาเอาไฟมาเผาลุกท่วมตัว มันยังไม่รู้สึก
อืม
และสับปะเลอเอาเหล็กไปแทง มันก็ยังไม่รู้สึก นับภาษาอะไรกับมันจะรู้สึกกับการร้องไห้ของของเรา เพราะฉะนั้นการร้องไห้ถึงสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นคนโง่เขลา ไม่ใช่คนฉลาด เพราะฉะนั้นเขาจะนึกถึงลูกเขาก็นึกถึงแต่การที่จะร้องไห้ อะไร อาวรณ์ถึงสิ่งที่ล่วงลับไปแล้วนี้ ก็เหมือนกับว่าคนโง่ เขาก็ไม่ร้องไห้เห็นไหม ทีนี้แกก็คนแก่นั้นก็ถามภรรยาแก ว่าเออนี่คุณผู้ชายไม่ร้องนะ ผู้ชายใจแข็ง แต่ผู้หญิงนี่น่าจะร้อง แม่นี่ ลูกตายเนี่ยก็ ไอ้ภรรยาของลุงนั่นแกบอกว่า ลูกชายข้าพเจ้าเนี่ย แม้แต่เขาจากไป ข้าพเจ้าไม่ร้องไห้เพราะเหตุข้าพเจ้าคิดว่า ตอนที่เขามาปฏิสนธิในครรภ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่เคยถามมาเลยว่ามาจากไหนชื่ออะไรมาก่อน ที่มาปฏิสนธิในครรภ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็มีความรักในตัวเขาเนี่ย เลี้ยงดูเขามาอย่างดีจนเขาเจริญเติบโต ด้วยความคิดว่านี่เป็นลูก ไม่เคยรังเกียจ ไม่เคยถามชาติตระกูล ว่าเขามาจากไหนเป็นลูกของใครมาก่อน ไม่เคยถาม เมื่อเขาจากไป การที่ข้าพเจ้าร้องไห้ ถึงการคนที่มาหาเรา แล้วก็จากเราไปโดยไม่บอกเล่าเนี่ย เราก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปร้องไห้ แม่เนี่ยแม่ที่ เลี้ยงลูกมาเนี่ยเหมือนกับคนสร้างบ้านเช่า แม่เนี่ยเปรียบเสมือนคนสร้างบ้านให้เขาเช่า เมื่อเขาอยู่กับเรา เช่าบ้านเราอยู่ก็อยู่ไป แต่พอเขาเลิกเช่าเขาไปแล้ว เราจะมานั่งร้องไห้ถึงคนที่เช่าบ้าน แสดงว่าสติไม่ค่อยดีถึงจะเป็นอย่างนี้ เพราะคนที่เช่าบ้านมันต้องไปของมันนะ มันไม่เช่ามันก็ไปของมัน มาแกพูดอย่างนี้ถึงก็ว่าแล้วโอ้ ไอ้ต้นถ้าคนแก่นั่นบอกแม่นี่มันเป็นนักปราชญ์นะมันพูดแบบนักปราชญ์ ใช่ไหมแล้วก็ ก็บอกเอออย่างนั้น เธอ ที่เป็นภรรยาเนี่ยทำไมไม่ร้องไห้สามีเสียเพราะเธออายุก็ยังหนุ่มสาว ยังอายุไม่มากและการเสียสามีตั้งแต่วัยที่ยังหนุ่มสาวอยู่เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ น่าจะร้องไห้ ทีนี้ภรรยาก็บอกว่าการที่เขาไม่ร้องไห้ถึงสามี เพราะเขาได้ความคิดจากมารดาเมื่อเขาเป็นเด็กๆตอนที่เขาเป็นเด็กนั้น แม่อุ้มเขาไป นั่งที่ระเบียงระเบียงตอนกลางคืนเดือนหงาย วันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวงสวยมากเลย เขาก็ไม่รู้เขาก็อยากได้มาเล่น เขาอยากได้พระจันทร์มาเล่นแม่ก็บอกว่าลูกเอ๋ย พระจันทร์ไม่ใช่ของเล่น ถึงแม้เจ้าจะเห็นว่ามันเป็นดวงเป็นวัตถุเป็นสิ่งของแต่ก็อยู่ไกลสุดเอื้อม ที่จะเอามามาเล่นได้ เขาก็เป็นเด็กเลย พอแม่ว่าอย่างนี้เขาก็หยุดไป